สวัสดีครับ พวกเราJaLearn เดี๋ยวภายในคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับ Speed Ramp กัน ปกติแล้วเนี่ยคลิปของเราจะมีความเร็วอยู่ที่ 100% เป็นเส้นตรง แต่การที่เราใส่ Speed Ramp เข้าไปเนี่ย เป็นการเพิ่มความเร็วของคลิปขึ้น หรือว่าจะลดลงก็ได้ อย่างในตัวกราฟนี้ อันนี้คือความเร็วปกติของคลิป 100% ตรงกลาง สมมุติว่าเราลดลงไป 50% ความเร็วของคลิปมาปกติเนี่ย แล้วพอลดลงไปคลิปเราก็จะช้าลง เราก็กลับเข้ามาเร็วขึ้นอีกครั้ง แต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงให้คลิปเราช้าแล้วกลับมาเร็วและไปช้าก็ได้ ภายในกราฟนี้คลิปก็จะกลายเป็นช้าเร็วปกติ แล้วก็กลับมาช้า แต่อย่างเงี้ยจะทำให้ตัวคลิปของเราเนี่ยค่อนข้างแข็งดูไม่ค่อย smooth เราเลยต้องใส่ ramp เข้าไปเป็นเหมือนทางลาดให้ตัวคลิปของเราเนี่ยมัน smooth ขึ้น ความเร็วอยู่ที่ 100% 50 แล้วก็กลับมา 100 แต่ทีเนี้ยภายในคลิปของเรามันจะค่อยๆลง อย่างเช่นตัวนี้ 100 ลงมาเป็น 80 75 60 มา 50 ตัวคลิปของเราเนี่ยจะ smooth มากขึ้น ถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราไปดูในโปรแกรมกัน โอเค แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ในโปรแกรมแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราคลิกขวาคลิปที่เราต้องการจะเปลี่ยน speed ของมัน มาที่ Retime Control หรือว่าตัว shortcut เนี่ยก็คือ Ctrl R นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นตัว speed ของคลิปเราขึ้นมาแล้ว ให้คลิกอีกรอบนึง Retime Curve เพื่อจะได้ดูตัวเส้น speed ของคลิปเรา อย่างตอนนี้คลิปเราความเร็วอยู่ที่ 100% ก็คือความเร็วปกติ เส้นก็จะเป็นเส้นตรงเหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เราก็มาดูว่าจะให้ช่วงไหนของคลิปวิดีโอเนี่ยช้าหรือว่าจะเร็ว อย่างในตัวคลิปนี้ผมจะให้ช่วงแรกของคลิปเนี่ยช้า เราก็กลับไปเร็ว ให้เรากดตรงสามเหลี่ยมที่มี 100% นี่นะครับ คลิกแล้วก็ add speed point ทีนี้เราก็จะแบ่งตัว speed เป็น 2 ช่วงแล้ว ช่วงแรก ผมจะให้เป็นประมาณ 75% และช่วงท้ายผมจะเพิ่มไปที่ 400 อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือตัวคลิปเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็ง เราก็จะเพิ่มความ smooth เข้าไป คลิกที่ตัวเส้นนะครับ แล้วเราจะเห็นตัว keyframe ขึ้นมาแล้ว คลิกที่ตัว keyframe แล้วก็มาคลิกตรงไอคอนตัวนี้ แล้วก็ดึงตัว keyframe ของเราออก วิธีนี้จะทำให้ตัววิดีโอของเรามีความ smooth แล้วก็เอาคลิปอีกคลิปหนึ่งมาต่อ วิธีเดียวกันเลย คลิกขวา Retime Control แล้วก็ Retime Curve ปิด Retime Frame เปิด Retime Speed แทน จะได้ดูเส้นความเร็วของคลิปวิดีโอเรา ในตัวคลิปนี้ผมจะให้ตัวช่วงแรกของคลิปเนี่ยเร็ว แล้วก็มาช้า แล้วก็ไปเร็ว ที่ให้มาเร็วตอนแรกเนี่ยจะได้รับช่วงกับท้ายคลิปของอันที่แล้วนะครับ ประมาณตรงนี้ แล้วก็มาช้า ในนี้ผมจะให้ช้าสัก 50% Add speed point เข้าไปเพิ่ม แล้วก็เปลี่ยนให้กลับมาเร็วปกติ อย่าลืมที่จะทำ ramp ให้มันนะครับ เพื่อความ smooth ของคลิปเรา แค่นี้เองครับ คลิปของเราก็จะมีความ smooth มากขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปดูความต่างของคลิปที่มี ramp กับที่ไม่มี ramp ดูนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับ กับการทำ Speed Ramp เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกพวกเรากันได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มี footage เนี่ย พวกเรามีให้สามารถเอาไปฝึกใช้กันได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์เพจของพวกเราด้วย เพราะว่าพวกเราอ่ะมีคอนเทนต์ดีๆ อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนอีกเยอะเลย เหมือนเดิมเลยครับ อย่ากลัวที่จะ create และขอให้กล้าที่จะ Learn นะครับ สวัสดีครับ